สวัสดีค่ะ พบกับเชอรี่นะคะ ในรายการ Mahidol Music Journey ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ไต้หวันมณฑลไทหนานกันแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเข้าร่วมกิจกรรมทางดนตรีที่ชื่อว่า LUCfest 2023 ค่ะ ซึ่งเป็น festival ที่จัดขึ้นที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าในแต่ละวันเราจะทำอะไรกันบ้างค่ะ
สำหรับงานดนตรี LUCfest นะคะ จัดเป็นเทศกาลดนตรี showcase หรือที่เรียกว่า Great Walking Music Festival โดยปีนี้นะคะก็จัดมาเป็นปีที่ 7 แล้ว และปีนี้ก็มีศิลปินและนักดนตรีมากกว่า 923 คน จาก 36 ประเทศทั่วมุมโลกเลย เขามาร่วมแสดงคอนเสิร์ตบนเวที 9 แห่งที่กระจายอยู่ทั่วเมืองไถหนานเลย ซึ่งเชอรี่และเพื่อนๆนักดนตรีก็ได้มีโอกาสมาเล่นดนตรีเป็น backup ให้ศิลปิน wadfah จากค่าย Smallroom นะคะ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของเชอรี่เลยที่ได้มีโอกาสมาร่วมแสดงคอนเสิร์ตบนเวทีที่ต่างประเทศแบบนี้ รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลย
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินไปงาน Opening Party ของ LUCfest กันค่ะ พี่โอเว่นนะคะก็เป็นมือกีตาร์ของ wadfah เหมือนกันค่ะ งาน Opening Party เนี่ยมันคืออะไรคะ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นงานที่รวบรวมศิลปินแบบจากหลาย ๆ วงมากินข้าวอะไรเงี้ยฮะเหมือนคล้ายๆ meeting กันเฉยๆ
อันนี้นะคะก็จะเป็นหนึ่งในสถานที่จัดงานของวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็จะจัดอยู่ในฮอลล์นะคะ ก็สังเกตได้ว่าใหญ่มากๆเลย ตอนนี้เราก็ถึงที่ meeting กันแล้วนะคะ สถานที่สวยงามมากๆเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่เติ้ลทูพิว After Meal ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่เติ้ลเคยเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยมหิดลสอนวิชาอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ สอนขับร้องค่ะแล้วก็สอนวิชารวมวง ensemble ค่ะ
แล้วก็ข้างหลังเป็นพี่ wadfah นี่เอง เดี๋ยวพวกเรานะคะก็จะโชว์ในอีก 2 วันข้างหน้าค่ะ
ใช่ค่ะ
บรรยากาศที่นี่ก็ค่อนข้างจะแบบวุ่นวายนิดนึงเพราะว่าคนเยอะมากๆเลย
วุ่นวาย ใช่คือทุกคนมารวมกันแล้วทุกคนก็ทักทายกันทุกคนก็คุยกันแล้วก็ เสียงดัง
ดังค่ะ
เสียงดังมากเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินไปร้านเครื่องดนตรีกันค่ะ มีพี่ๆข้างหลังอีก2คน อันนี้คือพี่กรณ์กับพี่ยาคูนะคะ พี่กรณ์เล่นเบสค่ะ แล้วก็พี่ยาคูเล่นคีย์บอร์ดค่ะ ถึงร้านเครื่องดนตรีกันแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ตัวนี้น่าสนใจมาก เป็นกีตาร์ของ Squier มีทั้งสีม่วง สีฟ้า แล้วก็สี turquoise สวยมากๆเลย ที่นี่เขาบอกว่าถ้าเกิดสนใจตัวไหนเนี่ยก็ลองได้เลยนะคะ
ตอนนี้ทีมงานศิลปินนะคะ ก็มาชมบรรยากาศของไทหนานอาร์ตมิวเซียมกันค่ะ วันนี้เชอรี่ก็อยู่ที่ไต้หวันเป็นวันที่ 2 แล้วค่ะ วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าจะได้พาทุกคนไปชมคอนเสิร์ตจริง ๆ กันแล้ว วันนี้นะคะเชอรี่ก็จะพาทุกคนไปดูวงอดอยค่ะ เป็นวงจากประเทศเกาหลี ซึ่งเขาก็เคยมาแสดงสดที่ไทยแล้วด้วย ตอนนี้พี่ๆศิลปินก็กำลังเวิร์กช็อปกันอยู่ เชอรี่เลยขอถือโอกาสพาทุกคนไปชมเมืองกันนะคะ ครั้งนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกที่เชอรี่มาที่ไต้หวันก็บอกเลยว่าประทับใจมาก การข้ามทางม้าลายเขาก็มีสัญลักษณ์บอกชัดเจน มีไฟเขียวไฟแดงแล้วรถก็หยุดให้คนข้ามจริง ๆ ด้วย บ้านเมืองเขาก็ค่อนข้างที่จะสะอาดมากๆ ที่เห็นมีก็คือมีเพียงแค่แบบใบไม้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วถังขยะที่เนี่ยข้างทางอะไม่ค่อยมีเลยคือเหมือนเขาก็จะให้เราเก็บขยะเนี่ยเอาไปกลับไปทิ้งเป็นที่เป็นทางอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราพาเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์กันเพราะว่าที่นี่มีแหล่งโบราณสถานเยอะมาก เจออีกที่หนึ่งแล้วที่นี่ชื่อว่า Red Bird Night Club ได้ยินเสียงดังมาจากข้างในเลย
จบไปแล้วนะคะกับการแสดงของจากัวจอนบอกเลยว่ามันมากๆ คือเชอรี่อะสุ่มมาดูเพราะว่าตารางงานอะชนกันเยอะมากเลยเราก็เลยแบบ ได้เข้ามาดูใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าประทับใจเพราะว่ามันมันมากเลยอะแล้วเขาก็เป็นศิลปินเดี่ยวเราก็ยังเป็นลูกครึ่งไต้หวันกับออสเตรเลียนด้วยบอกเลยว่าติดตามค่ะ
คอนเสิร์ตวันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ ประทับใจกับการแสดงของศิลปินทุกคนเลย หลังจากที่เราชมคอนเสิร์ตจบนะคะ เราก็จะมาแวะเติมพลังกันก่อนเข้าที่พักค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปซ้อมดนตรีกัน ก่อนที่วันพรุ่งนี้เราจะทำการแสดงจริงกันค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังขนของเตรียมไป sound check นะคะ เราจะ sound check กันตอน3:20แล้วก็มีเวลา sound check 40 นาที แล้วเราก็จะเล่นกันตอน4:20ต่อกันเลย ต้องรีบๆมากเลยทุกคน โอ้ยผมสีชมพูกับสีฟ้า แล้วก็ข้างหลัง
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงกันแล้วค่ะที่ฮอนี้เลย ตอนนี้เดี๋ยวพอถึงเวลาปุ๊บเราก็จะเข้าไป sound check แล้วก็เล่นเลย ต้องแบบรีบมากๆ เพราะว่าเวลาค่อนข้างที่จะจำกัดมากเลย ตอนนี้ทุกคนก็กำลังกลัวว่าจะวุ่นวายไหมขอให้ผ่านไปด้วยดีสาธุ โชว์เมื่อกี้ที่เพิ่งจบไปเป็นไงบ้าง โชว์ของวาดฟ้า
สนุกเก่งมาก แล้วก็เหมือนก็เข้าที่ตั้งแต่เพลงแรกเลย ตื่นเต้นแต่ควบคุมมันได้แล้วก็แบบ flow ไปจนจบเลย
ซ้อมมาเยอะค่ะ <laughs> ใช่
ดีมากถูกต้องนั่นคือผลของการซ้อมใช่ไหมเออ
ก็คือแบบเอาให้ enjoy ไว้ก่อนอะไรอย่างนี้
ใช่ใดๆคือ enjoy คนดูก็ enjoy ค่ะ
มันดูก็ enjoy คนดูเยอะรู้สึกว่าเยอะด้วย
enjoy ค่ะ ใช่คนดูเยอะพี่เห็นหันไปเห็นคู่หนึ่งแบบอย่างเงี้ย
อันหนูมองจากเวทีมีคู่หนึ่งเหมือนกัน
เห็นไหม
อันนี้พี่หรือเปล่า
มีคู่หนึ่งอย่างเงี้ย มีสองฝั่งพี่เป็นพี่ปีกซ้ายอีกมีอีกคู่หนึ่งเป็นต่างชาติปีกขวาก็ท่าเดียวกัน
มีโยกหัวสองคน อ๋อ เขาน่าจะชอบเลย
ใช่ใช่ใช่เก่งมาก
เต็ม 10 ให้เท่าไหร่คะ
ให้ 9.5 เลย
ให้ 9.5
เออ
โอเคค่ะ
เว้นไว้ให้ซ้อมแล้วก็เพื่อให้ได้มี
เป็นให้ซ้อม
overhead แบบไปพัฒนาไปอีกต่ออีกนิดนึง
ใช่เอาให้แบบ สุดยอดไปกว่านี้อีกโอเคค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะเก่งมากสู้ต่อไปค่ะ
จบไปแล้วนะคะกับการทำงานของพวกเราในเทศกาลดนตรี LUCfest 2023 ที่เมืองไถหนานค่ะ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆ มากๆเลย ที่พวกเรามีโอกาสได้มาแสดงที่นี่ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ ก็ขอขอบคุณผู้จัดงานนะคะต้อนรับเป็นอย่างดีรู้สึกว่าชอบทุกอย่างเลยจริงๆ
สำหรับครั้งหน้ารายการ Mahidol Music Journey จะพาทุกคนไปเจอนั่น เจอโน่น เจอนี่ที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตาม Mahidol Music Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน